สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ นี่มาใส่ลอม ลอมดักกบมื้อนี้ เฮ็ดไปเบิดพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อนี่ ใส่ลอม อันนี้หอยนา เอาปลาเข็งใส่นะคะ ช่วงนี้ เหยื่อปลาเข็ง บ่มีงานไถ ปลาใส่ละสามผู้ บ่มีงานไถพี่น้อง ว่างงานก็หารายได้เสริมเนาะ ใส่ลอม ใส่อีลอม เหยื่อปลาเข็งปลาใจหน้ามื้อหั่นละพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ เบิ่งอีลอมแหม อันนี้ก็เอาท่อ PVC เฮ็ดนะคะนี่ กรงมันนี่ ลางคนเพิ่นก็เอาลวด เอาอันลวด นี่ พาไปใส่
เบิ่งพี่น้อง หมายที่ดีเลยพี่น้องนี่ ให้เจ้าเบิ่งเอานี่ มันก็สิเป็นหน้าตาเป็นเนี่ยพี่น้อง นี่
เป็นน้ำไหลพี่น้องเอ้ย นี่แหละ บ่ใส่ได้วางน้ำไหลพู้น ใส่วางพู้น หมายที่ดี ใส่
นี่พี่น้อง วิธีซื้อ นี่ โอ้ ยังบ่ได้พี่น้อง อันนี้
ปลาเข็งลอยอยู่ในน้ำ
นี่ นี่พี่น้องมาเบิ่งบัดนี้ อันนี้เด้อพี่น้อง เฮอผู้ดีเห็นหลังปลาเข็ง นี่ สิเฮอเห็นแบบนี้ก็บ่ได้พี่น้อง น้ำแห้งตาย ต้องนี่ สำคัญเด้อสูตรผมนี่ เห็นบ่พี่น้อง หลัก
เสียบ
เสียบลงไป โอ้ย
คันบ่เสียบกบใหญ่เสียวลงน้ำ แม่นบ่
แม่นพี่น้อง
เอาขี้หินตันไว้พี่น้องเอ้ย
เออ ตีนได้ ดินได้ แล้วก็ขาดเหลือบ่ได้เลยพี่น้อง สำคัญที่สุด นี่
เพื่อ
จำเด้อพี่น้องนี่
เพื่ออะไร
ตั๋วกบพี่น้อง อันนี้ตั๋วกบ เบิ่งเอา
ลางคนเพิ่นก็บ่ใส่พี่น้อง ปะไว้โลโคเลยลางคน
แต่ก็สูตรไผสูตรมัน
สูตรไผสูตรมัน นบรถไถเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์มาไหม
เอามาเบิ่งอีกหมายหนึ่งพี่น้อง ห่างจากนั้นประมาณ 10 เมตร ผมสิเซอที่เลยพี่น้อง มีกบบ่มีบ่รู้ แต่ผมสิมาเซอมื้อเดียว แล้วก็เถิงๆ จั่งมาอีกเทื่อนึง บางคนเพิ่นเซอห่าง โอ้ 20 เมตรยังเซอหลังนึง สูตรก็บ่มีแล้วพี่น้อง มีแต่อีหลอมหลายหลัง
เอาหลายถมเอาพี่น้องเอ้ย
มีไซไปก็ครึ่ง
เอาหลายถมเอา
สูตร ฟังไว้เด้อพี่น้อง โอ้ ดินแข็งพี่น้องเอ้ย หม่องนี้ เอาหลายถมเอาเด้อ สูตรผม บ่มีคาถาดอก คือท่องไว้ในใจ มีหลายหลัง มีไซไปก็ครึ่ง ผู้ละคนเซอ 20 หลังก็พอแล้วเพิ่นว่า ผมบ่ได้ มื้อนี้หนูกัด ได้มา 30 หลังพี่น้อง นี่ละ
ไปไล่ต่อก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย มาหาใส่ทางนี้เบิ่งดูบัดนี้ ไปล่าต่อ ไปไกล ไปแถวใด นบรถไถ
แม่น้ำโขงพี่น้อง
ไปแถวแม่น้ำโขง
ท่าอุเทน
ท่าอุเทน นาท่ม อำเภอท่าอุเทน อำเภอนาท่มพี่น้อง
นาท่ม โพนทอง
อำเภอโพนทอง
บ้าน
บ้านโพนทอง เว้าไปเต็กเนาะข่อยก็ได้
ยางงอย
บ้านยางงอยพี่น้อง คิดเอา ไป
โอ้ หลายบ้านชื่อบ่ได้พี่น้อง
ได้ต่อ 2 ขีดพี่น้อง บ่พอค่ารถ เอาบ่ได้ใส่บ่นี่ บ่พอค่ารถพี่น้องเอ้ย ไปได้ต่อ 2 ขีดพี่น้อง ไปปีนี้ไปจักเทื่อแล้ววะ นบรถไถ ไปจนนับเทื่อบ่ได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้เพิ่นอยากหวงอยากห้ามนาไผนามัน หาใส่ล้อมดักกบดีกว่า